อ่ะสวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมวันนี้อยู่กับผมครับช่องเสี่ยเบียร์ ดั้มซิ่งครับผมนี่ พามาดูสิบสองล้อครับ รถใครมานี่ โอ้สองสองแปดนี่เสียรวยวะนี่ เสียรวยมาทำไมครับเสียรวย พี่จะได้เนาะได้ยินข่าวว่าสวดวะเนาะทางนี้
โอ้สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้สวัสดีครับ
โอ้ย
โอ้ไปไงมาไงครับ
ร้อย ร้อยเบิ่งนี่
ฮะ
ร้อยจะไม่จอบร้อยเบิ่งที่หน่อย
นะเครื่องใหญ่ไหมเครื่องใหญ่ไหม
ฮะ เครื่องนี้โล่งดีเนาะ
เออเครื่องล่องไงล่องอะ ล่องหนไหม
ตอนตอนว่ามันมีเครื่องมาอยู่แม่นบ่
มีอะเนาะ
เอามาถอดขายตอนเนี้ย
ขายถอดขายอยู่พุ่นเลยเหรอ
ขอขายอยู่เลย
อืมเขาสื่อถอดขายเลย
ยกเครื่องอีแท็กใส่เนาะไป
โอ้ยสิบสี่แรงเดี๋ยวมาครับเดี๋ยวมาไปไหนงามบ่
มันกับเบิ่งว่าท่านหัวงามแล้วตอนนี้เนาะนี่ยังสภาพนี่
อืม เดี๋ยวเห็นแล้วเนาะเห็นแล้วจะว่าโอ
เดี๋ยว เอสเจ็ดร้อย
้ย
อี สิบสาม ซีมาอีกแล้ว
อืม
ต้องมาแล้วครับจังหวะนี้
เดี๋ยว เดี๋ยวต้องต้องเข้าแล้วครับต้องเข้าแล้ว อาศัยว่าคัสซีมันสวยครับคันนี้
โอ้อันนี้ชุดยกหัวตัวนี้
อืมสวยมากครับดู ดูคัสซีครับเดิมๆครับนี่ เดิมทุกจุดครับ
ทำซื้อมาเอาแต่ช่วงล่างเลยนี่ดู
อืม อืม
แน่นอน
สวยงามครับแม่น
ทำซื้อมาเอาช่วงล่างกับเล่มมัน
กับเหลี่ยมกับคันซี่ไง
อืม ใส่กระสีใส่เล่ม อันนี้มันเป็นสิบสองล้อแท้ด้วยนี่แม่นวะ
อืม
แท้บ่ตัวนี้
ครับ
โอเคคัสซีสวย
คัสซีก็เดิมบางครับยางดี
ไปครบระบบเต็ม
ไปครบระบบเต็มครับรถเดิมๆครับคันนี้ รถเดิมกับเครื่องก็เครื่องล่องครับ ล่องหน สุดจัด
เจาะกินไปเลยหัวหัวนี่มันท่านมีคนมาเอาบ่เนี่ย
ฮะยัง
หัวนี่ขายเลยครับ
ขาย
ขายจากหมื่น
สามหมื่น
สามหมื่น เฮ้ยเจอเขาบอกข้างใน
ครบเบิดแต่มันไม่ได้ประกอบ
ผู้ใดอยากได้ก็มาเบิ่งเอาครับอยู่กูดังปลาเหลา
หัวสวยครับ หัวนงภายในก็ดูดี
เดี๋ยวไปดูข้างบน
หัวบางด้วยครับ
บางครับย่างสากกูใดมันสิบุ่มดังแห้ง
อืม เบอร์เฟียครับอินซี ดูดีเหลือเกินมือ หลอกมันหลอกตัวดิเปิดแห้งเลย โอ้ ก็ พอดูได้ครับ
ก็เดี๋ยวเบิ่งถึง โอ้หมอน้ำ
เออมาน้ำแล้วนะ
เฟอร์นิเจอร์ครบอยู่ครับ ใครไม่ซีเรียส เอาไปใส่หัวเทเลอร์นี่เจ๋วเลย
ใช้ได้เนาะ ข่อยขับมาเองก็มือนี่
อันนี้มันก็ บอกไรเอาขึ้นขึ้นสองหลอฮะ
<laughs> ว่าจิตัวเนี่ยเจ้าก็หูย
โอ้ยเจอยังโอ้โห
แม่เนาะเจ้านี่จอบข่อยเนาะ
จับตัว
เอฟ ซี ข่อยตลอดชีวิตวะนี่ <laughs> เสียตาครับมาหากันวันนี้พามาชมสองล้อคันนี้ก็เป็นช่วงล่าง แซด เอ็ม แท้นะครับ โอ้ ผมชอบมากครับดูกัสซีอะกัสซีมันไม่มีบวมไม่มีอะไรเลยครับ ใหม่ครับใหม่ กัสซีใหม่มากครับดูลูกยางลูกยางก็ใหม่หมด สายปั้นครับสายปั้นต้องควรรู้ครับ ภาพนี้หาไม่ได้หรอกยางก็เรเดียนหมดเลยครับดู ยางดอกเต็มๆครับ
ไม่มีปลาน้ำตาครับ
มีมีดอกครับปั้นน้ำตากมีแต่ปั้นหำครับ งานไม่หาครับช่วงนี้หาแต่เรื่องครับ
ไม่ทำลำอย่างเดียวช่วงนี้
ป่าเราไปทำงานครับก็ผมเฝ้าอู่ครับ เปลี่ยนกะครับเปลี่ยนกะเพราะว่าถ้าป่าเราเฝ้าอู่ผมก็จะไปทำงานครับเปลี่ยนกัน
โอ้นี่ใส่ปลาเราไปเฮ็ดงานครับ
อืมใส่ป่าเราปิดงานเลยฮะ
ถ้าเขาว่างเขาว่างเครื่องใหม่มันมันลงพอดีเลยมันบ่นี่
บอบอพอดีหรอก
ต้องทางอยู่บ่
บอ
เฮ็ดขายยึดขายยังไง
เออก็มีสูตรของมันนั่นแหละ
งั้นวะ
อืมเดี๋ยวจังเบิ้งยามเห็ดนะ เขาบอกให้บอกไปก่อนดอกเขาเดี๋ยว เอฟ ซี ว่ามึงพูดอย่างเดียวเลยไม่เห็นทำหาอะไรเลยโอ้ยาก
แม่นวะ ยากอีกเนาะ
อืมข่อยบ่บอกหลายใจห่างครับ
อืม
จัดรถ
เดี๋ยวถ้าเบิ้งครับ
ถ้าเบิ้งรถครับ
เรามีหน้าหน้าที่เบิ้งอย่างเดียว
ผมทำแน่นอนครับคันนี้ ถ้าไม่มีอะไรคาดเคลื่อนนะครับนะ
ตอนนี้น่าจะมีลูกค้าไปแล้ว ยังพอจะได้ ครับคนเฉลยเตรียมคนไม่โคแถวบ้าน
โอ้สบายครับยางเรเดียนพร้อม
อืมใช่เดี๋ยวเลย
เรเดียงเรเดียง ช่วงลงช่วงล่างก็ใหญ่ครับคันนี้ สวย ดู
สายปั้นครับวันนี้ อิน ที อาร์ เขาก็ปั้นใหญ่มาแล้วครับ
อืม นี่เดี๋ยว
นี่ขั้นนี้เราอยู่ว่างสามสองศูนย์
อืม ว่าจะวางอย่างคันนี้ก็รอรอโปรเจกต์ครับรอโปรเจกต์วางหัวสามหกครับ <laughs> ว่าจะใส่เอ่อหก ยู แซด ครับนี่ แต่ตอนนี้มันติด
โอ้จะวางด้วย
ติดปัญหาอยู่อย่างเดียวคือ
เอาเครื่องมันไงก้น
<laughs> ติดปัญหาคือมันวางเครื่องไม่ได้ครับหก ยู แซด มันลงไม่ได้ครับก็เลยจอดไว้ให้ให้พักตำลิ้นขึ้นครับ
ก็
โอ้
ต่อแน่นอน
เดี๋ยวรอชมครับอันนี้โอ้ยเสียดายรถแต่ว่า
สองล้อ ช่วงนี้กำลังมาแรง
เสี่ยท็อปก็ไปจัดของเอ่อเสี่ยบอสมาแล้วนะครับคันนี้ผมจ้องไว้นานแล้วครับแต่ผมไม่มีตังค์ครับ
เอ็ดติดลอยขนาดนั้น
คันนั้นมัน คันนั้นมัน มันบ่ผ่าน ช่วงล้อมันยาว
เงา
เออ มันยาวแห้ง เลี้ยวยากครับช่วงล้อยาวเลี้ยวยาก ถ้าขนาดนี้นี่คือ standard นะครับนะ standard ก็ เอส ที ดี นะครับ <laughs> รู้จักไหมครับ เอส ที ดี Standard นะครับเนาะภาษาช่างครับ ก็เลี้ยวง่ายครับไปไปง่ายไปสบายครับขับง่ายนี่
โอ้เดี๋ยวติดต่อหาคู่ก่อน เฮ้ย
บ่สั่นแล้วก็ซ้ำกันกับรถข่อย
เนาะมันก็ไม่ได้สั่นเด้ทำนี่
ตัวเดียวกันเลย แต่มันยาวกว่ารถเสียติน
อืม
ช่วงมันยาวกว่า
ต่อสมมติหางปลาโค้งลงมานี่อีกยื่นมานี่อีก
ประมาณนั้นแหละหอนมือหอนสำนั่นแหละ
ยื่นมานี่ประมาณพี่แล้วครับ โอ้โหแม่นสั่นเป็นสองร้อยนี่สบาย
สบายไปแล้ว ขึ้นแนวรถเกตพุ่น สิบสองล้อขึ้นสิบสองล้อยังขึ้นได้เนาะ
เออ
เออ
ขนาดขั้นนี้ยังถึงสิบสองล้อมากครับ
สบายครับอยู่กับผมไม่มีอะไรที่มาไม่ได้ครับ
นั่น
เสียเต้ย
ตกปีนทองมากเลยครับ
อืม เสียเต้ยพังอยู่สีเกตผมยังไปขนมาเลย
เออ เอ๊ะสามสี่วะน่ะ
ผมไม่ ผมไม่เคยกลัวครับ ขนได้ ขนอย่างเดียวครับรถบงรถบดนี่ควมจับปีนขึ้นไปต่อครับ
ครับนี่คือสตาร์ทติดไปต่อเสย
พยาบาลนั่งเกาหัวอยู่เฮ็ดได้จังไดวะ
ได้โหดครับได้โหด
สายโหดครับ ขึ้นไปแล้วครับ มันไม่ตรงนะครับเนาะก็เลยเอาลงข้างๆ
แล้วลงกลางปีนทองปั๊บหล่น
ปีนทองพี่น้อง เกือบไม่เหลือได้ซื้อกับเบาอยู่อ่อน ในตำนานนะครับเนาะ สุดจัดครับ
ช่วงล่างนี่เขาไม่ต้องเห็นอย่างเลยบ่สิเบีย
เห็นยังไม่ต้องเห็นยังเลย
ใส่แบบนี้เลยบ่
แมน มันสวยๆอยู่เนาะมันว่าล่ะไม่ตำหนิเลยล่ะ หายากครับสภาพนี้บอกเลยแต่ถ้าใครมีสภาพนี้ก็ส่งมาครับผมซื้อหมดครับซื้อไม่อั้นครับ
ส่งมาซื้อหมด
ส่งมาเลยครับส่งรูปมา
ใครมีโปรไฟล์สองล้อเก่าๆห่างๆเลยครับเพื่อช่วงหลังที่ดี
ผมซื้อหมดเลย อืมเก่าๆห้างๆช่วงล่างดีๆอย่างนี้
ส่งมาครับเบียร์ซื้อเบิดพี่น้อง
ส่งมาเลยครับผมซื้อหมดเลยครับ
มันไม่กันชนมาบ่ดิ
มี
ไอ้ยนเป็น
เอ บี เอส
อีเวน
เออ
อ๋อที่ว่าจะยนนะ
บอคนละอัน
ฮะ
คนละอัน เจ้าของเขาเอาไปแล้ว มีกระชนแถมมาสองอัน
นี่นะ
อันเดิมก็มี เอ บี เอส ก็มี
ซื้อรถเอากันชนเนาะ
นั่นแหละ นี่
อ่ะเดี๋ยวต้องรอติดตามครับ
สวยงามครับคันนี้เดี๋ยวเราชมเด้อ
รอติดตามว่าซีเบียวางหัววางเครื่องไปจะรอแค่ไหนเดี๋ยวจะมาอัปเดตกันเรื่อยๆครับผมใช่ครับ
เดี๋ยวรอรอฝนตกครับรอฝนตกผมถึงจะทำรถคันนี้ครับถ้าฝนไม่ตกผมก็ไม่ทำครับ
เดี๋ยวน้ำตัวน้องเป็ดพุดยังเคยเห็น
เออเออ เดี๋ยวรอลุงออกเมื่อไหร่ครับเจอกันเมื่อนั้นแหละ
อ้าวตายหาแล้ว ลุงบอกไม่ได้เฮ็ดได้รถกัน ออกตะลุง
ผมไม่มีตังค์ครับ
ออกตะลุง
ถ้าถ้าลุงให้กู้ผมก็สู้ไม่ถอยอ่ะ เอฟ ซี เอ้ยกันเดี๋ยวว่าเนาะ เอา เราเดี๋ยวเราชมคลิปต่อไปครับนะเดี๋ยวรอการอัปเดตสำหรับคันนี้ครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องซีเบียร์ด้วยนะครับสวัสดีครับ